วันนี้แอดพาแฟนคลับ มาผ่อนคลายนะคะทุกคนค่ะ หาแรงบันดาลใจ ในการเขียนนิทานเรื่องต่อไป ให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก สวัสดีค่ะ วันนี้แอดพาทุกคนมาผ่อนคลายนะคะ ณท้องทะเลอันกว้างใหญ่ และปลิงทะเลก็จะเยอะมาก แต่น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน น้ำใสมาก น้ำแบบใสมากๆ เห็นชัด ประเดี๋ยว เอฟ ซี จะตาลายนะคะ น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน ณ เมืองเมืองหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ห่างไกลผู้คน เมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่เงียบสงบ และโอบล้อมไปด้วยท้องทะเลและภูเขา เดี๋ยวจะเข้าไปตรงนั้น ดูสักหน่อยนะคะว่าตรงนั้นจะมีอะไร เขาลือกันว่าที่ตรงนั้นนะคะจะมีเต่าทะเล เรื่องราวของเต่าทะเล จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวติดตามในเรื่องถัดไป <laughs> ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาผ่อนคลายนะคะ คลิปนี้แอดพามาพักผ่อน หาดทรายสวย น้ำทะเลใสมาก ใสจริงๆ ดูเรือใบ ใกล้สนามบินด้วยนะทุกคน เครื่องบินกำลัง take off พอดี เมฆเยอะมากวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเสมอมา แอดไปก่อนละค่ะ พบกันใหม่ในเรื่องหน้านะคะ วันนี้พาทุกคนมาผ่อนคลาย เย็น ไปแล้วค่ะทุกคน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ น้ำใสมากถ่ายไปรอบๆ เป็นดังนี้นะคะ ฮัลโหล คือ น้องหมา น้องหมากำลังวิ่ง ทานน้ำใส ถ้าใครยังอยู่ก็เดินไปด้วยกันนะคะทุกคน เราจะข้ามไป ตรงนั้น ดูท้องฟ้า ฝนจะมาแล้วด้วย จริงๆแล้วมันก็มืดนะเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าฝั่งนี้ ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นดังเกาะ นี่นะ น้ำใสมากทุกคน แต่หนาว เรือลำน้อยออกจากฝั่ง ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล <laughs> อู้เราเดินมาจากตรงนู้นนะทุกคน ตรงนู้นเลยค่ะ แผนกล้องไปแล้ว ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีกันให้กันเสมอมา ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ เมฆมาฝนตกค่ะ